สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องตู่ เน้นหกฮานอยพิเศษเน้นหกรองหนึ่ง รองหนึ่งเด้อ หกยังบ่หลุดเด้อเบิ่นมาเมื่อกี้นี่หกยังบ่หลุด จอตัวเจาะตัวเจาะเป็นหกสอง หกหนึ่ง หกเจ็ด กันไว้ เป็นสองหนึ่ง สองเจ็ด หนึ่งเจ็ด สามตัวจะเป็นสามตัวของน้อยพิเศษเด้อ เจ็ดหกสอง สองหกหนึ่ง ฮานอยพิเศษจะมีอยู่แค่นี้เด้อเป็นแนวทางสองหกหนึ่ง แนวทาง ฮานอย น้อย พิเศษ เฮียป้างนำโชคเน้นฮานอยเด้อเน้นเน้นฮานอยปกติเน้นฮานอย เน้นสามน้อยเพราะสามน้อยยังไงก็มา สามน้อยเล่นยังไงก็มาเด้อมาทุกวัน บางวันก็เด้ง วี ไอ พี เด้งปกติบางวันก็เข้าแบบฟันแม่นๆแข็งๆโอ้เฮียป้างลืมฟันแข็งๆให้เด้อนี่ ฟันแข็งๆ ฟันหกหนึ่งเด้อทุกคนหกหนึ่ง โอ้ลืมฟันให้ท่านผู้ชมเลยลืมฟันให้ผู้ติดตามชมเลย ขอบคุณเด้อที่ติดตามรับชมรับฟังอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดการติดตามของเฮียป้างนำโชคนำเด้อ หมานๆเด้อมื้อนี้เน้นหกรองหนึ่งเจาะหกสองหกหนึ่งหกเจ็ดฟันแข็งๆหกหนึ่งเด้อ ตัวกันจะเป็นสองหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งเจ็ด สามตัวจะเป็นเจ็ดหกสองสองหกหนึ่ง ขอบคุณเด้อที่ติดตามรับชมสามารถให้ค่ากาแฟได้ที่ ห้าสองหนึ่งสี่หนึ่งหกเก้าแปดสองสองของธนาคารกรุงเทพเด้อ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมเฮียป้าง แล้วเจอกันใหม่ที่ฮานอยปกติ ขอบคุณเด้อ